สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ถ้าเขามาสัมภาษณ์แม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ เราก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเขาเลยบอกว่า
ต้องคุยกับลูกสาว
หนูไปหนูก็ไม่รู้ มันบอกเขาบอกว่าเขาไม่รู้ ช่วยเขาช่วยขีดอันตราย ว่าลูกจะเป็นนู่นเป็นนี้ค่ะ
อันนี้ลูกเขาไงเนี่ย
ค่ะ ลูกเขามี3 คน
แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนน้อยคนโตแล้วก็มีคนน้อยคนกลางนอนหลับอยู่ในมุ้ง ลูกเขาเลิกกันก็เอามาให้แม่เลี้ยง แต่อยู่ในบ้านมีอยู่9 คน10 คนทั้งหลาน10 คนทั้งพ่อคนที่ลูกพี่สาว เขามากินนี่หมดเลย ตาก็ต้องรับเลี้ยงเขาทั้งหมดเลย
แล้วเขากักตัววันที่เท่าไหร่ครับ
ก็2 วันนี้แหละ
วันเนี้ยจะได้กลับใช่ไหม
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับ
เพิ่งกลับมา
เรียน
พอไปถึงนู่น บอกว่าถึงแล้วนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงคราวนี้ก็เลย
กลับมาเมืองไทยแล้วคือพวกผมเองเนี่ยก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้านะ
จ้ะ
ก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปอ่ะแล้วก็ทั้งร่วมทั้งพวกเนี่ยของหมอมเย็นเนี่ยเขามาช่วยกัน
ขอบคุณหลายๆสาธุ จ้ะ
นะครับ
อ๋อจากกาชาด เพราะว่าถ้า
มีจะมีบ้านกาชาดนะคะ บ้านกาชาดแล้วก็บ้านมั่นคง
อ๋อก็ลองหาอันไหนว่ามันจะ
ที่ในการที่เราจะลงมาแล้วในส่วน ผู้ที่เราเครื่องของเครื่องใช้ก็ดูแลอยู่แล้วเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ได้มามอบเงินให้นะคะ
ไม่ได้บอกเลยเขาบอกว่าจะไปทำงานเฉยๆจะไปกับใครแม่ก็ถามไปกับใครความห่วงลูกเนาะ ไปกับ หมู่ผู้หมู่มีหมู่2 คนแม่มันไปนัดเจอกันอยู่เขาบอกว่าตอนลูกบอกขึ้นเครื่องไปนี่นะลูกขึ้นเครื่องไปนี่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงแล้วแค่นั้นแหละเราเลยว่าลูกไปทำงานกันนิ่งพอเห็นนักข่าวมา ยายลูกไม่ได้ทำงานนะลูกโดนถูกหลอก โอ้ยร้องไห้เลยร้องจนอยาก กลัวเขาจะไปทำลาย
อืม
ลูกแล้วก็ไปฆ่าทิ้งโยนทะเลเรื่องอะไรเรื่องก็กลัวใจแม่
คิดไปอะเนาะ เราก็คิดไป
อืม
กลัวว่านอนไม่หลับตั้ง4 วัน5
อืม
วัน ลูกชายบอกแม่กินข้าวกับอะไรกินเถอะลูกกินเถอะแม่กินไม่ลงหรอกแม่ยังไม่
อืม
อืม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 
เห็นน้องเลย น้องยังไม่ตอบมีวี่แววมาเลยเนี่ยแม่ยังไม่เห็นน้องแม่ยังไม่กินได้หรอกลูกใจแม่จะขาดแล้ว เขาบอกเขาช่วยด้วยช่วยลูกฉันเด้อช่วยลูกฉันให้กลับมาคืนมาเด้อกลับมาเมืองไทย ให้ตะพ้นเมืองไทยนี่ก็ดีใจแล้วจะให้อยู่เป็นเมืองเขาเถอะแม่ก็ว่าอย่างนี้ช่วยลูกฉันมาได้สาธุคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนทุกกรณีจ้าโอ้ยเขาพูดออกมากับแม่เขาบอกว่าหนูเข็ดแล้วหนูเข็ดแล้วแม่หนูไม่เข็ดเนื้อหนูเข็ดจะแท้แล้วแม่หนูเข็ดร้องทั้งร้องทั้งไห้ไม่ต้องร้องนักลูกให้หนูได้กลับมาเมืองไทยแม่ก็ดีใจแล้วลูกแม่ไม่เอาอะไรที่ยิ้มได้มีรอยยิ้มวันนี้
อืม อืม
ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกๆขอบคุณทุกคน ไม่ไปเลยแหละอยู่เมืองไทยนี่แหละ
อืม
จะถ้าทุกข์จะจนก็อยู่เมืองไทยนี่แหละไม่ให้ไป
อืม
จะหาห้าหาสิบให้ลูกกินก็ มันก็สบายใจกว่าอยู่ที่ไกลๆเกิดไปไกลแล้วไม่ได้เอาชีวิตมาจะทำยังไงล่ะ ก็จะตายตัวนี่น่ะคนน่ะ
อืม
โอ้ยดีแล้วลูกกลับมานี่โอ้ยว่าจะหาละทำงานอยู่แค่ใกล้ๆนี่แหละได้เท่าไหร่ก็จะพอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวลูกไป